สวัสดีค่ะเพื่อนๆที่ติดตามรับชมเพจข่าววันนี้ที่สุรินทร์อยู่นะคะ วันนี้นะคะเรามาที่จังหวัดศรีสะเกษนะคะ โดยทางททท.นะคะ มีการจัดคาราวาน 20 จังหวัด ลัดเลาะมาจนถึงที่นี่วันนี้นะคะ ที่จังหวัดศรีสะเกษอยู่ที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ ที่นี่ เป็นวัด
วัดไพรพัฒนาครับ
อะไรนะคะ
วัดไพรพัฒนา
วัดไพร วัดไพรพัฒนานะคะ หลวงปู่สวงหลายๆคนอาจจะรู้จักกันดีนะคะ กับบรรยากาศที่มีฝนตกลงมาในช่วงบ่ายแก่ๆของวันนี้ด้วยค่ะ นี่คือบรรยากาศนะคะที่นี่เป็นอะไรคะพี่
มณฑปปราสาทครับมณฑปปราสาทหลวงปู่สวงเป็นที่ตั้ง ของสรีระสังขารหลวงปู่สวงครับ
อ๋อ วันนี้เดี๋ยวเราจะไปสักการะนะคะ สังขารของหลวงปู่สวง ด้านในวันนี้มีนักท่องเที่ยวมา เยอะมากเลยค่ะคุณผู้ชม
แล้วพี่ถอดนะครับ
เดี๋ยวขอถอดรองเท้าก่อน
ครับขึ้นไปตรงนี้ถอด
อ๋อจริงเหรอ
ครับ พี่ขึ้นไปถอดตรงนี้เลยมันจะเปียก
เดี๋ยวขออนุญาตถอดรองเท้า
วางไว้
ขอบคุณนะคะ เดี๋ยวให้คุณผู้ชมได้ดูบรรยากาศกันนะคะ
ถอดหมวกด้วยนะพ่อ พ่อหนึ่งบริเวณปราสาทหลวง คงจะ ให้ท่านได้หนึ่งรอบเนาะแล้วก็เดินหนึ่งรอบนะจ๊ะแล้วก็ให้ถ่ายรูปกันแล้วกันนะเพราะว่า คาราวานของท่านก็ขบวนของท่านก็มาเยอะนะสามรอบคงจะเดินไม่ได้เพราะฉะนั้นหนึ่งรอบก็ถ่ายรูปตามอัธยาศัยกันแล้วกันนะจ๊ะเดินแล้วหลวงปู่ทองเป็นสิริมงคล
ให้คุณผู้ชมได้ดู โดยรอบนะคะ
ลองดูเดินได้นะถ้าเดินไม่ได้ก็ต้อง
วันนี้มีนักท่องเที่ยวมาค่อนข้างเยอะค่ะ
เอาเป็นว่าหนึ่งรอบก็ได้สามรอบก็ได้ มีฝนตกนะท่านพาฝนมาด้วยที่ยังไม่ตกเลย มีเลยที่สถานที่นะมาขอ ก็รับความ รอบก็ได้สามรอบก็ได้ถ้า มาที่เจ้าใจดีนะท่านก็ไปบูชาได้นะ ถอดหมวกด้วยนะแม่นะถอดหมวกด้วยจ้า มาแม่ถอดหมวก แม่คะถอดหมวก ถ้าท่านขึ้นเข้ามาไม่ทันก็เข้ามากราบหลวงปู่ได้เลยจ้ะมาถ่ายรูปไปตามอัธยาศัยนะ เวลาถ่ายรูปในบริเวณปราสาทหลวงปู่ข้างในนะของใช้ผ้าหรือผ้าหลวงปู่นะจ๊ะ เดินสามรอบก็ได้หนึ่งรอบก็ได้แต่ตอนนี้โยมก็ยังไม่เยอะเหมือนกันถ้าจะเดินได้
เนี่ยค่ะคุณผู้ชมเดินดูบริเวณโดยรอบนะคะ
ถ้าจะเอาสามรอบก็ได้หนึ่งรอบก็ได้
นี่คือเป็นการบูชานะคะ
ถ้าเกิดว่าขึ้นมาเยอะจริงๆก็ต้อง
สังขารของ
เลื่อน
หลวงปู่สวงนะคะ ก็มีประชาชนนะคะมา กราบไหว้ สักการะเป็นจำนวนมาก นี่คือคำสอนหลวงปู่สวงนะคะ
ขอบคุณค่ะ ที่สามารถ 20 ปี ถ้าเดินถึงก็ได้มีบุญสวงด้วยนะ วันที่8เอารอบ20 ปี
วันนี้เป็นการครบรอบกี่ปีนะคะ
20 ปีของการละสังขารของหลวงปู่นะจ๊ะ
ค่ะ
หลวงปู่ก็ละสังขารเมื่อวันที่ 8 กันยายน พ.ศ. 2543 ปีนี้ก็ 8 กันยายน พ.ศ. 2563 ก็เป็นวันครบรอบ 20 ปีพอดีนะของการละสังขารของท่านจ้ะ
ค่ะแล้วช่วงนี้มีพี่น้องประชาชนมาสักการะท่าน
เยอะมากนะจ๊ะเพราะว่าแต่ละท่านก็เดินทางมาทั่วสารทิศนะเพื่อมากราบสักการะขอพรจากหลวงปู่นะจ๊ะ
ส่วนใหญ่ จะเดินทางมาในช่วงนี้ช่วงวันหยุดที่ผ่านมาเป็นยังไงคะ
ถ้าพูดถึงว่า ในภายในเดือนนี้หรือว่าที่ผ่านมานะเยอะมากจากวันเสาร์อาทิตย์ก็จะเป็นช่วงที่เยอะมากนะแล้วก็วันหยุดยาวๆนะ ญาติโยมก็จะพากันเดินมาทั่วสารทิศนะจ๊ะ พุทธศาสนิกชนแล้วก็ เป็น อะไรที่เขาอยากมากราบหลวงปู่เพราะว่าเขามีความศรัทธานะใน ปฏิปทาของหลวงปู่ก็พากันมากราบสักการะกันมากมายนะมาทั่วทุกจังหวัด ทุกท่านที่มาก็แต่ละท่านเดินทางมาไกลมากที่ไม่ชีรู้ก็เชียงใหม่เชียงรายนะภาคเหนือภาคใต้ก็มาทุกจังหวัดเลยจ้ะนะแต่วันๆนึงก็เยอะมากจ้ะ
ขอบคุณค่ะ
จ้ะ
ที่นี่เขาเรียกว่าปราสาท
จ้าเป็นปราสาทมณฑปของหลวงปู่นะ
เดี๋ยวดิฉันพาคุณผู้ชมดูเดินดูโดยรอบนะคะอาจจะไม่สะดวกสักเท่าไหร่วันนี้ฝน ตกลงมาค่อนข้างหนักเลยทีเดียวที่อำเภอภูสิงห์จังหวัดศรีสะเกษนะคะ
เดียวก็ได้สองรอบก็ได้
แต่ด้านนอกเนี่ยตอนนี้ก็เริ่มจะซาลงแล้วนะคะ นี่โดยรอบนะคะให้ดูบรรยากาศโดยรอบนิดนึง พื้นที่ที่นี่กว้างใหญ่ดีนะคะ กว้างใหญ่มากแล้วก็ด้านหลังนู่น มีความงดงามมากๆเลยนะคะ ตึกที่สร้างขึ้นมา เอาละนะคะยังไงก็ต้องขอขอบพระคุณทางททท.ส่วนภูมิภาคนะคะโดยททท.สำนักงานสุรินทร์นะคะ ท่านผอ.ททท.สำนักงานสุรินทร์นะคะที่ดูแลสุรินทร์ศรีสะเกษบุรีรัมย์ ที่พาพี่น้องสื่อมวลชนพร้อมกับผู้ประกอบการนะคะเดินทางท่องเที่ยวทั้งหมด 20 จังหวัดนะคะเริ่มต้นที่ปากช่องมานะคะ ปากช่องมาไปทางนู่นโอ้โหลัดเลาะเลยหนองคายเลยบึงกาฬนะคะลงมาเมื่อวานนี้ยโสธร แล้วก็อุบลราชธานีลงมาศรีสะเกษ แวะ เข้าสุรินทร์บ้านเราแล้วก็ไปที่จังหวัดบุรีรัมย์ปิดท้ายนะคะ เอาละนะคะวันนี้ค่ะวันนี้ที่สุรินทร์ขอบพระคุณทุกท่านนะคะที่ ติดตามรับชมแล้วก็สำหรับ แฟนเพจนะคะที่ติดตามรับชมตลอดเนี่ยต้องขอขอบพระคุณเป็นอย่างมากโอ้อันนี้ไก่ ไว้บูชานะคะเยอะมาก
ซึ่งก็ไม่ทราบเหมือนกันว่าประวัติทำไมเขาถึงเอาไก่มาถวาย
อ๋อไม่แน่ใจเหมือนไม่ทราบเหมือนกันค่ะว่าไก่
รู้ไหมครับ ไม่รู้เหมือนกัน
<laughs> ไอ้นี่ไม่ได้ถามผู้รู้ที่นี่วันนี้ไก่เยอะมากเลยนะคะ ใครทราบก็ตอบดิฉันทีนะคะ เอาละนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะที่ติดตามนะคะข่าววันนี้ที่สุรินทร์ช่วงนี้เบรกก่อนสวัสดีค่ะ